สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ห่างหายไปนานมากนะครับ ก็น่าจะเป็นหลาย ๆ เดือนเลยทีเดียวนะครับสำหรับรายการส่องอย่างเซียนของเรา แต่ก็อยากให้เพื่อนๆต้องเข้าใจหน่อยนะครับ เพราะว่า พุทธคุณหลักล้านราคาจับต้องได้เนี่ยมันไม่ได้ง่าย ๆนะครับ ที่เราจะไปเสาะแสวงหาหลวงปู่ครูบาอาจารย์ หรือวัตถุมงคลที่ พุทธคุณหลักล้านจริง ๆ และราคายังจับต้องได้จริง ๆ นะครับ ก็วันนี้กว่าเราจะไปเฟ้นหาได้นะครับ ท่านที่มีคุณูปการต่างๆ ที่สามารถจะอธิบายให้เราฟังได้สำหรับวัตถุมงคลวันนี้ก็คือ หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยครับ เดี๋ยวก่อนเราจะเข้าตรงนั้นเรามาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่านะครับ ก็ผมก็เอศักดาคมทราบกันดีอยู่แล้วนะครับอ่ะสวัสดีครับอันนี้คือพี่รันนะครับ
สวัสดีครับ
พี่รันก็เป็น
graphic design ครับ
อ๋อเหรอครับ โอ้นี่ผมงงนะเนี่ย
graphic design
ไม่น่าเชื่อว่าว่าว่าสาย graphic design เนี่ยจะมาสะสมวัตถุมงคลได้ ถือเป็นนักสะสม
ใช่ใช่ผมสะสมนะ
แต่ไม่ได้มีร้านไม่ได้มีอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีไม่มีอะไร
อันนี้ก็คือพี่รันนะครับ แล้วท่านต่อมานะครับ ก็พี่มดดำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่มดดำนี่คือมีร้านมีอะไรไหมพี่หรือว่าก็สะสมเหมือนกัน
ผมก็เป็นนักสะสมแล้วก็เพิ่งเปิดร้านที่พันทิพย์ชั้นสอง
อืม อ๋อเหรอครับอ๋อพึ่งพึ่งเลยใช่ไหม
ครับผมตรงเพิ่งเปิดร้านฮะ
อ๋อ
ตรงข้ามกับร้านต้อมสำนักจันทร์ต้อมฮอกกวยกับนัดแฟนพันธุ์แท้
อ๋อแล้วของพี่ชื่อร้านชื่อร้านอะไรครับ
อยู่ใกล้ๆกัน ไม่มีชื่อร้านฮะใช่ว่าจะตั้งชื่อว่ามดดำลำบุญลอยนะฮะอ่าใช่ฮะ
อ๋อยังไม่มี น่าจะดีนะ <laughs> ยังมีนามสกุลลำบัวลอย
ใช่ฮะแต่จริงๆเนี่ยพี่เป็นวิศวกรน้ำมัน
นะครับ โอ้โหแต่ละท่านก็ไม่น่าเชื่อนะ
นะครับ นะฮะก็ทำอยู่บริษัทเชลสิบเจ็ดปีเฮาตันห้าปีโมตุนสี่ปีครึ่งก็อยู่ในไม่ได้เกี่ยวเลยฮะก็คืออยู่ในแวดวงน้ำมันน้ำมันเครื่องมาประมาณเกือบสามสิบปี
เหรอ ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสายนี้เลย อ๋อ เอาแล้วทำไมทำไม หรืออันนี้เราชอบอยู่แล้ววัตถุมงคลไหม
คือคือพี่เนี่ยสะสม
ครับ
วัตถุมงคลมาก่อน แต่พอตอนหลังเนี่ยมา
อ๋อ
fall in love กับหลวงพ่อสนิท รู้สึกว่าใช้แล้วยิ่งยิ่งใช้ยิ่งรวยยิ่งใช้ยิ่งดี เมตตาค้าขายมีความสุข
อันนี้เราแตะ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 ไว้ก่อนนะ
อ่าฮะครับผม
ผมว่าผมว่าเรื่องนี้คงจะยาวแน่ๆนะครับ
อ่าฮะครับผม
และก็เจ้าหญิงคนเดียวของเราวันนี้นะครับสวยเลย
อืมสวยเลย
<laughs> ดีใจและยิ้มนะครับ
ใจสวยเลย
อ่านี่ก็คือพี่
เก่ง
ชื่อไม่น่าเชื่อนะว่าจะเป็นผู้หญิงนะนี่พี่เก่งนะครับ พี่เก่งก็ เป็นนักสะสมด้วยแล้วก็มีร้านด้วยใช่ไหมครับ
เป็น ใช่
ร้านอยู่ที่ไหนบอกได้ไหมหรือว่าเราจะ
ที่ตึกแดงจตุจักรแล้วก็ที่พันทิพย์ชั้นสาม
อ๋อมีทั้งที่ตึกแดงจตุจักรแล้วก็ที่พันทิพย์เนาะ ร้านนี่ไม่ใช่รุ่นพี่ใช่ไหมคือมีมาก่อนตั้งแต่รุ่น
ไม่ใช่ค่ะพี่ ใช่ใช่พี่เป็น เกิดมาแล้วโตมากับวงการพระเครื่องมีอาชีพเดียวคือขายพระ
อ๋ออันนี้ก็ไม่ต้องถามแล้วจะชอบไม่ชอบก็ต้องชอบ
ใช่ ถูก
เนาะก็เป็นธรรมดานะครับแต่ว่าแล้วแล้วสมัยรุ่นพ่อสมัยร้านร้านของพี่เนี่ยสมัยรุ่นพ่อเนี่ยเป็นหลวงพ่อสนิทหมดเลยไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะพี่เพิ่งมารู้จักประมาณปีห้าศูนย์ของพระสนิท
อ๋อก็ทั่วไป อ๋อ แล้วก็หลงรักเลย
ใช่
อ๋อ
จากประสบการณ์
อ่าเดี๋ยวเราก็เรื่องประสบการณ์นี้เราคงได้แตะ
ใช่
ได้แตะกันหนักๆอยู่แล้วแหละเนาะเพราะว่าผมว่าใครๆก็อยากรู้แหละว่าใช้แล้วเป็นยังไงใช่ไหมครับ หลวงพ่อสนิทนี่น่าจะเป็น หลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่ ทำวัตถุมงคลที่เป็นในสายของของของพระโพธิสัตว์สัตว์ต่างๆเนี่ยน่าจะเยอะที่สุดแล้วไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่ว่าเยอะที่สุดแล้วไหมเพราะอย่างบางองค์ยังมีมีแค่เสือมีแค่อะไรสองสามอย่างแต่สำหรับของหลวงพ่อสนิทเนี่ย
เยอะเยอะนะ ใช่
ผมว่าน่าจะมีสามสี่ชนิดเลยนะครับ
เต่าหนูแมว
อืม
จระเข้นก
ใช่ไหม
ห้าแล้วอ่ะ
ห้าอย่างแล้วนะครับอ่ะคราวนี้เรื่องประวัติอ่าเราจะเริ่มจากใครดีเรื่องประวัติอ่า
พี่พี่
พี่เก่งเลยอ่ะครับหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย
จริงๆท่านเป็นคนเอ่อปราจีนบุรีนะคะ
ครับ
ตอนบวชท่านก็มาอยู่ที่วัดลำบัวลอยแล้วก็เป็น สมัยก่อนยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่นะตอนที่หลวงพ่อมาครั้งแรกๆใช่ยังไม่ได้วัด
อ๋อยังไม่ใช่วัด แล้ววัดลำบัวลอยนี่จริงๆอยู่จังหวัด
อยู่จังหวัดนครนายกแต่มันเป็นเขตติดต่อกันใกล้ๆไม่
นครนายก อ๋อเชื่อมต่อกันระหว่างนครนายกกับปราจีนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เชื่อมต่อกันไม่กี่กิโลใช่ใช่เป็นเขตจริงๆเหมือนท่านเป็นพระสาย เอ่อพัฒนานักพัฒนาด้วย นะแล้วก็
อืมอืมอืม
เรียนเอาเรียนมาจากครูบาอาจารย์ท่านค่ะ
ครับก็คือเรียนวิชามาจาก
อ่า
มีครูบาอาจารย์นี่พอพอเอ่ยได้ไหมมีมีอะไร
จริงๆท่านท่านชอบตำราไอ้นี่นะพวกหมอยาพวกอะไรเงี้ยท่านจะเรียนพวกนี้มาพวกคุณไสยหมอยาท่านเป็นลูกศิษย์ของ
อืม
หลวงพ่อดำวัดกุฏินึกออกไหมที่ทำปิดตาปากกระเป้าดังๆพระพระพระเรือตะกั่วพิมพ์ปักเป้าอะไร
อืมอืมอืม ปิดตาปากกระเป้า อืม เหรอผมไม่รู้จักเลย
ดัง ดังนะดังนะ
แต่คือก็ท่านท่านมีความชอบในเรื่องของไสยเวทว่างั้นเถอะเนาะเป็นพระคาถา
ใช่แล้วท่านก็เรียน วิชาพญาเต่าเรือนกับ จระเข้มาจาก หลวงลุงท่านแต่ว่า
อืม
ตอนที่เรียนนี่คือหลวงลุงท่านมาเป็นฆราวาสแล้วนะคะ
อ๋อคืออดีตเป็นพระแต่ก็มาเป็นฆราวาส
อดีตเจ้าอาวาส ใช่เป็นอดีตเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดสันซีชื่อหลวงพ่อเสง
อ๋อแล้วตอนหลังก็มาเป็นฆราวาส
เจ้าของตำรับ ใช่แล้วเจ้าของตำรับวิชาจระเข้ของท่านอะที่ท่านสร้างมา ว่ายน้ำได้และหลวงพ่อสนิทอะก็เห็นไง พอไปเห็นมาก็เลยใช่ก็เลยมีความประทับใจแล้วก็แบบไปขอ
ก็เลยมีความประทับใจ ขอเรียน
เรียนวิชา
อืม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 
ก็เป็นลุงหลวงพ่อสนิท
ก็คือเป็นญาติกันเลยอ๋อก็ได้ร่ำเรียนวิชามาเอาจริงๆก็คือไสยเวทเลยเนาะเป็นไสยเวทเลยนะอ๋อเขาเสกจนว่ายน้ำได้เลยเหรอครับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่แล้วหลวงพ่อก็เลยไปเห็นไงตอนแรกหลวงพ่อก็ไม่ได้จะเชื่อเรื่องนี้เพราะท่านเป็นสายปฏิบัติด้วย
ครับ อืมอืมอืม
อันนี้พอไปเห็นแบบเอ๊ะของจริงท่านก็เลยไปขอเรียนวิชาด้วยก็ได้วิชาพญาเต่าเรือนกับ จระเข้
อืมแล้วที่โด่งดังจริงๆล่ะเริ่มโด่งดังยังไง คือตอนแรกก็มันก็คงจะไม่ได้ทำเลยแล้วดังเลยใช่ไหมหรือว่าดังเลยอะ
ดัง
หรือว่า
จริงๆเหมือน
จระเข้ฮะที่รู้มา
จระเข้เขาดังเลยนะเพราะว่าพวก
ดังจระเข้
อ๋อเหรอครับ
ทหารนะอ๋อไปใช้แล้วมี
ทหาร
อ๋
ทหารปราจีน
ประสบการณ์
ออ๋อ
ตกเครื่องบินที่ดังมากเมื่อก่อนเป็นข่าวข่าวมาเลยนะใช่ตกเครื่องบินแล้วไม่เป็นอะไรอ่ะ
เป็นข่าวใช่ไหมครับ อ๋อคือเริ่มเริ่มจากจระเข้ก่อน
เริ่มจากจระเข้ก่อน
ใช่
ผมได้ยินข่าวมาว่าเขาเรียกรุ่นรุ่นแรกนี่คือรุ่นทบอะไรไม่รู้
รุ่นแรก ไม่ใช่รุ่นแรกจะเป็นจระเข้โทนศูนย์เก้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าอ๋อนั่นก็คือมี
องค์องค์นู้นอ่ะ
มีประสบการณ์ในด้านของคุ้มครองป้องกัน
ใช่
เครื่องบินตกใช่ไหมครับเรื่องของเรื่องคือเครื่องบินตก
ใช่ที่เขาโด่งดังเป็นที่แบบว่าพูดถึงกล่าวเป็นตำนาน
อ๋อแล้วก็รอดมาประมาณปีอะไรพอจำได้ไหมครับตอนนั้น
ใช่ ไม่แน่ใจเหมือนกันลืมลืม
สามหรือสี่เอาเอาแค่ตัวหน้าก็ได้ไม่ต้องเอา
ต้องคนนู้นเลย เรา
ประมาณ
ไม่
พวกใช้
ปีสาม
ไอ้เรื่องข่าวอันนี้
อย่างเดียว
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์อะไรเงี้ย
พี่พี่ก็ลืมเหมือนกันแต่ไม่ไม่ก่อนก่อน
ทบใช่ไหมอันนี้คือทบที่เครื่องบินตก
น่าจะเป็นจระเข้
เครื่องบินเนี่ยทบใช่ไหมผมก็ได้ยินเขาถึงเรียกทบนี่คือทหารบก
ใช่
ฐานบก
เหรอครับทำไมทำไมถึงเรียกรุ่นทหารบก
ใช่ครับ
พี่ไหม
พอรู้ไหมพอรู้ไหมทำไมถึง
พี่รู้พี่รู้เออพี่พี่
หรือว่าเป็นเพราะว่าทหารชอบก็เลยก็เลยเรียกกันทบทบ
ไม่ตอนแรกหลวงพ่อสร้างมาจะเป็นโค้ดแค่ตอกหัวอู่เฉยแล้วคราวนี้เหมือนพวกทางพอใช้แล้วมีประสบการณ์ไอ้เรื่องเครื่องบินตกอะไรกันนี่แหละ
ครับ ครับ
แล้วเขาก็เลยแบบเหมือนมันไม่เพียงพอก็มาสอบขอสร้างสร้างเพิ่ม
อืม
เพราะว่ารุ่นสองที่พูดถึงทบเนี่ยมันปลูกเสกข้ามเลยนะตั้งแต่หนึ่งหกถึง
อ๋อทบคือรุ่นสอง
ใช่
หนึ่งเก้า
อ๋อ
อ่าแล้วพอตอนหลังก็มาตอกทบเพื่อว่าเป็น
อ๋อเขาตอกทบก็เลยเรียกทบ
ตอกโค้ดทบ เพราะว่าอันเนี้ยพวกทหารเขาเป็นคนสร้างถวายหลวงพ่อเป็นแสนองค์
โอเค อ๋อครับครับอ๋อก็คือเริ่มจากจระเข้ก่อน
ใช่
อ้าวแล้วทำไมมาไปไปมามาแล้วจระเข้แล้วมาเป็นอะไรหลังจากจระเข้แล้ว
เมื่อเอา เอาที่พี่เล่นดีกว่าเมื่อสิบห้าปีที่แล้วอะวงการพวกแบบ มาเฟียหรืออะไรบ้านเราอะ
อ้าวพี่ไม่ได้สิบห้าเหรอตอนนี้ อ๋อสิบห้าปีที่แล้ว
เฮ้ยเกือบ เมื่อก่อนพวกมาเฟียหรืออะไรเงี้ยคือแบบว่าจะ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 ยังมีอยู่ในบ้านเรานึกออกไหม
<laughs> ยอกันเองก่อน ครับ คือยุคเขาเรียกว่าไงยุคยุค
อ๋อแล้วคน
ยกตีกัน
ยุคยุคมาเฟียครองเมืองอ่ายุคยุคผู้มีอำนาจอย่างนี้ดีกว่าผู้มีอำนาจ
ใช่ ใช่เขาก็จะมีแบบ แล้ว พวกพวกจระเข้เนี่ยที่ได้รับความได้รับความนิยมในสมัยก่อนเนี่ยเพราะว่า
ครับ
นั่นแหละเรื่องป้องกันนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเมื่อก่อนเมื่อสิบห้าปีที่แล้วอะจระเข้รุ่นแรกราคาสตาร์ทที่สี่พันห้าถึงเจ็ดพันนะ
อืมอืม รุ่นแรก
พี่เล่นมาใช่เมื่อเมื่อประมาณปีห้าศูนย์นะราคาสี่พันห้าถึงเจ็ดพันขายกันอะในเว็บยู
อืม ยังพอมีแบ่งออกไหมสี่พันห้าหรือเจ็ดพัน
แล้ว อืมรู้งี้ทางนั้นแหละพี่ก็รู้งี้
<laughs> พี่ก็ไปหมดแล้ว
อืม แล้วพอเปลี่ยนมันก็เมื่อโลกเปลี่ยนไปยุคนี้ก็จะเป็นยุคที่แบบว่าเศรษฐกิจทุกคนต้อง
เออ ครับครับ
เอ่อ
มาทำทำมาหากินและเป็นยุคค้าขายว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่ก็จะเป็นที่แบบสุดๆเลยคือเต่า
เต่า อ๋อเข้าใจแล้ว
กับสาริกา
คือมันแล้วแต่ยุคด้วย
ใช่
อืม
มัน
คือในยุคที่มันยังต้อง ใช้กำลัง
อืม
ลบราค่าฟันหรือป้องกันตัวกันอยู่ก็จะเป็นเรื่องของคุ้มครองป้องกัน
คุ้มครองป้องกัน
อืมคุ้มครองป้องกัน
ใช่
protection
อ๋ออย่างที่พี่เคยบอกกับผมว่าจระเข้นี่ก็จะเน้นในเรื่องของคุ้มครองป้องกันอำนาจบารมีอย่างนี้ดีกว่าเนาะเสริมอำนาจเสริมบารมี
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ไปขึ้นลงขึ้นศาลพกจระเข้ไปด้วยก็จะชนะความ
เออเอาเอาเอางี้ก่อนที่เราจะไปที่เต่าก่อนมาให้จบให้จระเข้ก่อนไหม จระเข้ที่เขาว่าที่ผมได้ยินนะแล้วผมก็ห้อยด้วยแล้วผมก็มีด้วยนะก็คือสอนอะไรใช่ไหมครับ
อืม
ใช่
สอนอะไรนี่คือถัดมาล่าสุดว่างั้นเถอะ
ไม่ค่ะมันจะมีรุ่นหลังกันนั้น
อืม
อีกรุ่นหนึ่งแต่ว่ามัน
แล้วทำไมทำไมสอนอะไรถึงถึงได้เป็นที่นิยม
ความสวยงามด้วยนะพี่ว่า
ความสวยงามด้วย
แล้วก็ราคาพอจับต้องได้
อ
เพราะว่าอย่างรุ่นแรกเขาก็ไป
ืม
เหยียบแสนแล้วนะสวยๆอะ
อืม ศรนารายณ์เนี่ยตอนแรกส่วนมากเนี่ยเวลาคนทำสัตว์ต่างๆเนี่ยถ้าอธิษฐานจิตหรือว่าปลุกเสกหรือว่า อาราธนาเนี่ยก็จะส่วนมากก็จะใช้ ก็คือพระโพธิสัตว์หรือชาติหนึ่งขององค์พระพุทธเจ้าแต่ศรนารายณ์เนี่ยเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยไม่ใช่พระพุทธเจ้า
ใช่องค์พระ
เป็นพระนารายณ์อวตาร อ่า เป็นพระนารายณ์อวตารถึงได้เรียกว่าศรนารายณ์อันนี้ก็ลองไปเสิร์ชกันดูนะผมว่านะเพราะว่า เป็นอันเดียวที่ที่หลวงพ่อบอกว่าไม่ไม่อยากให้ห้อยต่ำใช่ไหมครับก็ไม่อยากให้ห้อยสูงผมตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้า
ใช่
ก็เลยลองไปเสิร์ชหาดูวันนั้นเอาไปไปมาคือ คือมันจะมีชาติหนึ่งที่พระนารายณ์อวตารลงมาช่วยอะไรสักอย่างนะแล้วเป็นจระเข้ อันนี้ก็ก็ ก็แปลกก็แปลกเพราะส่วนมากก็จะส่วนมากจะเป็นชาติภพของพุทธเจ้าเนาะนู่นนี่นั่น
ครับ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ก็แปลกก็น่าสนใจ แล้วที่บอกว่าขึ้น ขึ้นพระธาตุขึ้นอะไรเนี่ย ขึ้นในทุกๆรุ่นไหมหรือว่าเฉพาะรุ่นสอนอะไรใช่ไหมครับ
เราว่าเราเชื่อว่าทุกหลวงพ่ออะถ้าคนใช้และปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยังไงก็ดีหมด
ใช่ถ้าปฏิบัติดีๆอ่าเนี่ย ผมมีผมก็มีประสบการณ์ส่วนตัว
เออทีนี้อยู่ที่ว่าใครจะนับถือองค์ไหนละ
ครับ ครับครับครับ
ใช้กับเหมือนกับไม่ใช่ใช้สิต้องพูดว่า
ถูกชะตา
ถูกชะตากับหลวงพ่อองค์ไหนหรือถูกจริตที่เราเอาไปใช้ใช่
อ่าหรือเราเคยมีปฏิสัมพันธ์หรือว่าเคยเป็นเป็นเด็กวัดเดินตามท่านมาก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ มาก่อนสมมุติอ่าเพราะเพราะผมผมเชื่อเรื่องนี้มันเหมือนถ้าสมมุติเรามีรถเนาะ
ครับครับ
ขับอย่างเดียวเลย
อืม
ไม่เคยดูแลไม่เคยรักษาอายุการใช้งานมันก็จะสั้น
อืม ครับ
เนอะแต่ถ้าเราดูแลรักษาอย่างดีเหมือนเรามีเครื่องรางของขลังที่ดีแล้วเราสวดมนต์ปฏิบัติธรรมคิดดีทำดี
อ่า นี่ไง เห็นไหม อืม
คือคนส่วนมากคือใช้อย่างเดียวอ่ะ
ใช่ใช่มันผมพูดประจำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
เนี่ย
ใช่เพราะว่าผมผมจะพูดประจำว่า ถ้าคุณไม่ได้ทำ มันมันก็ไม่ได้ต่างกับคุณเอาหินเอาเหล็ก <laughs> เอาอะไรมาห้อยคอนะครับเพราะว่าพุทธคุณเนี่ย
ใช่
เขาอยู่ข้างในอ่าไม่ได้แค่รูปลักษณ์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณปฏิบัติด้วยอันนี้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับแต่ถ้าทำมันก็จะยิ่งเสริม
ใช่ ถ้าแนะนำใช่แนะนำ
ยิ่งเสริมวัตถุมงคลของท่านให้ดียิ่งขึ้น
คือเดี๋ยวอาจจะคุยในแง่ที่บอกว่าประสบการณ์แล้วกันคือเราก็พวกด้วยความที่เป็น graphic design เนาะ
ครับ
ลองของทุกอย่าง
อืม
เราคือสมมติไปเนี่ย
ไม่น่าเชื่อเออ
เราลองของทุกอย่างไม่ไม่บางทีเราจะต้องรู้สิเช่นถ้าบอกว่ารถคันนี้ดียังไง
ครับ
นึกออกไหมเราก็ควรจะต้องลองว่ามันดีอย่างนั้นจริงไหม
เออ ใช่ใช่เหมือนที่เราลองห้อยลองอะไร
เออเราเราห้อยอย่างนี้ถ้าบอกท่านองค์นี้เมตตาอ่ะเมตตายังไงองค์นี้ป้องกันป้องกันยังไง
เออ เออ
พอดีของหลวงพ่อสนิทเราก็กล้า จะพูดจะกล้าท้าก็ได้นะถ้าคุณคือเราเราลองทุกอย่างหมดอะตั้งแต่หนูแมวเต่าจระเข้
อ๋อเหรอเหรอ อ๋อพี่ลองแล้วเหรอ ครับครับ
ที่นกสาลิกา
อืม
คือคือเหมือนครอบจักรวาลอะนั่นคือสาเหตุที่เราเก็บ
อ๋อเขา
ทุกอย่างของหลวงพ่อ
เฮ้ย
ตั้งแต่
พี่เขาตรงเขาตรงหลายสายกับผมนะ
องค์บูชา
<laughs> เดี๋ยวได้คุยกันแล้วที่พี่บอกว่า
อ่า
มีคือมีประสบการณ์เนี่ยเดี๋ยวเราไปเจาะเรื่องประสบการณ์เนี่ยมีทุกคนอยู่แล้ว
อืม
ใช
ล่ะ
อืม
่
แต่องค์ที่พี่นำมาวันนี้ก็คือองค์ที่พี่
พาไปไหนไปไปด้วยกันอ่ะ
อ๋อเหรอครับ
ไม่ว่าเดินทาง หรือว่าไปไปคุยงาน
แต่พี่รันเนี่ยคือเป็นคนที่ปฏิบัติด้วย
เออเราเราเชื่อเรื่องการทำดีดีกว่า นึกออกไหมแล้วอ่า
อ่าก็ก็ก็แต่ก็มีสวดมนต์นั่งสมาธิแหละ
ก็สวดก็สวดแล้วก็นึกถึงว่าเป็นการทดแทนบุญคุณครูบาอาจารย์บิดามารดาเนาะ
แต่เราก็ต้องแผ่ให้ท่านด้วยอืมอืม
แล้วก็ให้เพราะเพราะบางทีมันเหมือนบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรก็มีนี่เนาะทุกคน
ใช่ใช่ครับ
ฉะนั้นถ้าเราให้เขาได้กรรมที่อยู่กับเราก็จะเบาบางลง
นั่นแหละแต่ว่าที่ผม
แล้วเราก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้น
ที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่าองค์ของพี่รันที่นำมาวันนี้ มี มีปฏิกิริยาอ่ามีเขาเรียกว่ามีบางอย่างพิเศษนะครับที่บอกว่าว่าพระธาตุขึ้นบ้างอันนี้อันนี้อันนี้เป็นใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลนะ
อ่าหลายๆอย่างหลายๆอย่าง ใช่ใช่
เป็นพระธาตุขึ้นบ้างขึ้นเป็นไขบ้างขึ้นเป็นเส้นบ้าง
แล้วก็ ถ้าแนะนำคือต้องเหมือนกับว่าทุกอย่างมันเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ไปสวดไปปฏิบัติดูเรากล้าท้าว่าถ้าเจอ
อ่าลองดู
อืม
เป็นของหลวงพ่อสนิทแท้ๆต้องพูดว่าแท้ๆก่อนนะอันดับแรกแท้ๆก่อนนะ
ครับครับ ครับครับ
ทันท่านนะท่านสร้างนะ
อืม
แล้วเราก็ปฏิบัติ
อืม
แล้วเราก็เรียนรู้จากการปฏิบัตินั้นดูซิว่าท่าน เปลี่ยนอ่ะคือของผมผมเจอทุกครั้งคือเปลี่ยนทุกเปลี่ยนทุกอย่างอ่ะ
เหรอโอ้สาธุดี
ขอได้ไหว้รับเหมือนกันแหละ
ขออนุญาตเสริมจากพี่รันนิดนึงได้ไหมฮะ
ในองค์ของพี่ ครับครับ
ประสบการณ์ของพี่เนี่ย
ครับ
เวลาที่เราจะใช้ของหลวงพ่อสนิทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเต่าเป็นนกเป็นจระเข้เนี่ย
อืมอืม
เราต้องคุยกับเขา เราต้องจูนกับเขาให้ติด
เรื่อยๆอ่าผมก็ได้ยินมา
ใช่ไหมไม่งั้นไม่งั้นเหมือนกับว่าพอเวลาเราตกทุกข์ได้ยากเนี่ยเราไปขอให้เขาช่วยเนี่ยเขาไม่ช่วย
แล้วค่อยไปหาไม่ได้อ๋อ
คือเราต้องคุยกับเขาสวดมนต์อย่างบางคนนับถือเต่าก็สวดนาสังสีโมสังสีโมนาสีโมนาสังโมนาสังสี
อืม ครับ ครับ
เช้าเย็นอย่างน้อยวันละสามจบเช้าเย็น
อืมอืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทริคของพี่นะคือพี่ไม่ไม่ได้ปฏิบัติเหมือนพี่รันแต่ทุกครั้งที่พี่ทำบุญพี่จะนึกถึงพญาเต่าเรือนนึกถึงหลวงพ่อสนิท
ครับ อืม ก็ต้องแผ่ให้ท่านด้วยอืม
ใช่แล้วก็บอกให้เขามารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกทำอันนี้ไม่ก็หยอดตังเอ่อ
อ่า
กล่องห้าบาททำบุญห้าบาทสิบบาทเลย
ก็นึกถึงท่านด้วย
พี่นั่น
นึกถึง
นั่นคือปฏิบัตินะพี่นั่นคือทานบารมี
ใช่ นึกนึกนึกถึงตลอด
ใช่ใช่
อืม
นึกถึงพญาเต่าเรือนมารับส่วนบุญที่ลูกนำ
อืม
ทำไปด้วยอย่างนั้นฮะก็เป็นการจูนเป็นการคุยกัน
แล้ว ของเจงก็มีมีการไหม
อืม
นึกถึงท่านเรื่อยๆอะไรอย่างนี้
ก็ ใช่ใช่เพราะว่า พี่นับถือท่านโดยส่วนตัวด้วย
อืม
อืมการพบ พระท่านเนี่ยจริงๆเพราะพี่ไม่ใช่คนนครนายกใช่ไหม
อืม
เกิดจากฝันก่อนเลยนะ
อ๋อพี่ของของ
พี่ใช่พี่
อันนี้ชื่อพี่เก่งนะครับเป็นผู้หญิงนะชื่อพี่เก่ง
ที่ ใช่ อืม ที่ที่รู้จักพระหลวงพ่อเพราะว่าพี่ตอนคืนพี่ฝันเห็นเมื่อสักประมาณปีห้าศูนย์แหละก่อนที่เล่นใหม่ๆฝันเห็นจระเข้ตัวสีดำดำเมี่ยมเลย
อืม อืมอืม
แล้ว ก็ไปถามคนนู้นคนนี้ว่าเอ้ยพี่หนูฝันมันเขาก็บอกว่าไม่ได้ ลืมแก้บนหรือเปล่าเราก็เอ๊ะไม่ใช่นะเราก็ไม่เคยบนอะไร
จะได้เนื้อคู่อะไรอย่างนี้
อุ้ย
ไม่ใช่ <laughs> อ๋อนั่นมันงูเหลือม
<laughs> งูเหลือม
งูเหลือมอันนี้เห็นจระเข้อ๋อ
เออแล้วคราวนี้ พอได้สักประมาณวันสองวันอะมีน้องคนนึงที่อยู่ที่ปาจีนอะหิ้วจระเข้ทบนี่แหละมาถุงประมาณร้อยตัว แล้วเอามาวางไว้ที่ร้านเนี่ยเขารู้จักกับน้องที่เล่นพระด้วยกันตู้
อืม
อืม
อยู่ติดกันบอกเฮ้ย เนี่ยจระเข้นี่แหละที่พี่ฝันถึง search หาเลยแต่มันไม่ค่อยขึ้นเมื่อก่อนไม่
อ๋อตอนนั้นไม่รู้จักด้วยอ๋อตอนนั้นไอ้เรื่องโซเชียลก็ยังไม่ได้
ไม่รู้จัก ใช่ใช่เฟซบุ๊กยังไม่ได้มีใครเล่นอะไรเลย
กว้างขวางไงขนาดนี้ อืม
แล้วพี่ก็เออเฮ้ย ก็อันนี้แหละบอกเนี่ยอันนี้แหละที่พี่ฝันเห็นจระเข้สีดำอย่างนี้เลยก็เป็นที่มาพี่ก็เลยไปค้นคว้าว่าที่ท่านคือใครยังไงอะไร
อืมอืม อ๋อนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นเลยให้ได้รู้จักกับหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
ก่อนที่เราจะไปเรื่องประสบการณ์ผมอยากถามก่อนเพราะว่าด้วยความที่หลวงพ่อสนิทเนี่ยมีมีวัตถุมงคลหลายชิ้นมาก
เยอะมาก
ผมจะถามของ พี่ๆแต่ละท่านเลยว่า ชอบอะไรห้อยอะไรนะอ่าอันเนี้ยผมว่าเพราะว่าเราก็อยากได้ต้นแบบเนาะอย่างผมเนี่ยผมเอาจริงๆนะไปไปมาๆผมผมก็เต่านะ
อืม
อ่าผมก็มาจบที่เต่า
อืม
อืม
จริงๆก็อย่างเงี้ยสาริกาซึ่งจริงๆผมก็ว่าจะเริ่มแล้วล่ะเพราะว่าผมแน่นอนเนาะผมมีไลฟ์ผมมี ผมต้องทำพิธีกรก็อาจจะน่าจะเหมาะกับสาริกาอันนี้อยากจะทราบว่าของพี่ๆแต่ละท่านนะครับเอาเริ่มจากเอา Lady First ก่อนทางนี้เจส
อืมพี่ก็
ห้อยอะไร
เต่าที่ประจำเลยใช่พญาเต่าเลย
เต่าเหรอครับส่วนมากก็คือเต่า
คือพี่ค้าขายไงพี่เป็นแม่ค้าด้วยเออแล้วก็พวกสาลิกาเนี้ย
อ๋ออ๋อ
ก็เวลาไป
อืมอืมอืม
ขอซื้อผ้าพวกพี่ๆก็ให้ไปเออเผื่อจะได้แบบว่าได้ลดราคานิดนึง
พี่จ๋า พี่จ๋า โอ้โห
ออกแนวขายมั้ง
แนวขาย
ไม่ใช่ซื้อพระพวกพี่ๆขายพระ
ขายเก่งขายเก่ง
ขายพี่ๆขายเก่ง
พี่ๆจะได้ราคา
เออ
เออ
หน่อย
อ๋อแล้วก็เต่าเต่าก็อ่ะรุ่นไหนที่พี่ใช้ อันนี้ก็คือที่ประจำเลยก็
ไม่ใช่ใช่อันนี้คือยุคต้นเลยนะขาขีด
หินหินสบู่ใช่ไหม
หินสบู่
ก็จะออกแดงๆ
ใช่สินขาขีด
อืม แบ่งเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้อืม
เฮ้ยอันนี้ก็จะขายด้วยนะมีเออมีมีนิ่งนิดหนึ่งด้วยนะ
ขายขาย
ไม่ผู้หญิงอย่างเราเงินซื้อไม่ได้นะถ้าไม่มากพ่อ
โอ้ นี พันหนึ่ง
อ่า
ไม่เอาไม่ขาย
มือหนึ่งใต้โต๊ะ
หมื่นหนึ่งจะดีเหรอก่อนจะดีเหรอ นะครับอ่ะแล้วมาที่พี่มดดำพี่มดดำที่ชอบจริงๆแล้วก็ห้อยประจำ
ครับ ของผมของพี่เนี่ยพี่เริ่มจาก
ครับ
นกสาลิกา เพราะสมัยก่อนเนี่ยเรา
อืม
เล่นพระเราก็ชอบห้อยพระแพงๆเพราะมันโก้
ครับ อ๋อใช่ใช่ใช่เท่ด้วย
อ่ามันโก้ใช่
ได้ด้วยเท่ด้วย
แล้วก็เอ่อพอมา เริ่มศึกษาหลวงพ่อสนิทเนี่ยเออนกเนี่ยคนรู้จักเยอะนกสาลิกาคนรู้จักเยอะ
อืม คือใส่ปุ๊บรู้เลยอ่าครับ
ใช่คนรู้จักเยอะแล้วก็มันมันแพงที่สุดสมัยก่อน
อ่า
ใน
สมัย
ใช่แพงสุดแพงสุด
บรรดาในบรรดาในบรรดาพระห้อยคอ
แล้วสมัยนี้
ก็
ก็ยัง
ก็ยัง
แพงสุด
แพงสุดอยู่ดีอ๋อเหรอครับอ๋อ
แพงที่สุดอยู่ดีใช่ ก็เริ่มจากเริ่มจากนกสาลิกา
ครับ
แล้วก็พอตอนหลังก็เออ ไปคุยกับคนที่อยู่ในสายหลวงพ่อสนิท
ครับ
เขาก็บอกว่าถ้าพี่แมมยังรักหลวงพ่อสนิทอยู่ศรัทธาหลวงพ่อสนิทอยู่เนี่ยยังไงพี่แมมต้องจบที่เต่าบูชา
ฮะ
พอเริ่มจากนกสาริกาปุ๊บก็เริ่มมาซื้อเต่าเช่าเต่าเล็กๆห้อย
อืม อืมอืม
แล้วก็ท้ายที่สุดก็มาจบอยู่ที่เต่าบูชาแต่ก็มีเต่าตัวเล็กๆที่พี่ห้อยติดคอนะครับอันนี้คือ
อ่าอ่า
นะ
โอ้น่ารัก
เต่าองค์ประสบการณ์ที่
โอ้น่ารักเลยเหรอครับ
พี่เดินทางรอบโลกไม่เคยกลัวผีจีนผีฝรั่งผีแขกผีอะไรลุยมาหมดแล้วเดินทางมารอบโลกตัวนี้ตัวเดียวห้อยเดี่ยวด้วย
เหรอ อ๋อ
อืม
อ๋อ
ไม่ผนึกกำลังเลยนะครับแต่
มี ท่านได้พูดอะไรไหมบอกของเอให้เอเขาเถอะอะไรเงี้ย
คือก็ คือเอ่อยังไม่ได้ไม่มีอะไรนะอ่าใช่ไม่มีอะไรมากระซิบเลยนะ
<laughs> ไม่ได้ยินเลยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมอมหลังรายการอีกสักหน่อย
อ่า คือคือก็เลยเป็นอะไรที่
อืม
องค์ติดตัวพูดง่ายๆแล้วก็เออคือพอเรามั่นใจ
อ๋อ ครับ
เราคุยกับท่านตลอดเราเราจูนกับท่านติดแล้วเวลามีอะไรติดติดขัดขัดจะต้องเอ่อมีอุปสรรคอะไรเราก็นึกถึงท่าน จำใช่เนี่ยก็คือองค์นี้ห้อยติดตัวไม่ได้ไม่เคยถอดเลยนะไม่ได้ถอดเลยห้อยติดตัวคือแต่ก่อนเนี่ยเราห้อยพระแพงห้อยพระแพงเพราะว่าอยากเท่อยากโก้ใช่แต่อันนี้นี่ไม่ละเดี๋ยวนี้เลิกละเต่านี้ติดคอไม่ว่าจะอาบน้ำจะวิ่งอะไรก็องค์นี้
ก็เต่า อ๋อ อ๋อ โชว์ด้วยโชว์ด้วยได้สองอย่าง อ๋อ โอเค อื
มั่นใจ
ม
ไม่เคยไม่เคยกลัวเลยนะไปไหนต้องมีหลายองค์นี้องค์เดียวเลยเดินทางมารอบโลกและองค์นี้
เหรอครับ อ๋อ
นะครับผม
อ่าคราวนี้มาก็มาถึงพี่รันเพราะพี่รันเนี่ยจะมีประสบการณ์อะไรคล้ายๆผมเยอะอ่าเพราะว่าบูชาอะไรนี้คล้ายๆกันหลายอย่างเลยนะ
<laughs>
แต่พี่รันในสายหลวงพ่อสนิทพี่รันมั่นใจในอะไร
เริ่มต้น
เอาเอาเริ่มต้นก่อนเริ่มต้นเริ่มต้น
เอาเอางี้ เราเราจะไม่เหมือนพี่มดดำคือด้วยความที่เมื่อก่อนเนี่ยเอาก่อนตัวเองไม่มีไม่มีเครื่องรางไม่มีพระบนคอเลยนะ
ครับ ครับ อืมอืม
คือตัวเองจะเป็นคนสวดชินบัญชรตั้งแต่เด็ก
เหมือนผมเห็นไหมเหมือนกันอีกแล้ว
แล้ว
อืม
แล้ว
ผมก็สมเด็จก่อนเลยอะแต่ก่อนอะ
แล้ว แล้วก็ไม่แม้แต่ตอนนั้นเขาบอกว่าถ้าสวดแล้วจะ
อืม
อาบอกว่าเอ็นติดแล้วนี่ก็กำลังแหกข้ออยู่ก็เลยสวดแล้วก็ได้ในสิ่งที่เราอยากจะเรียน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แล้วฉะนั้นเราก็เลยจะไม่ไม่ไม่ยึดกับอะไร
ผมรู้สมเด็จโตก่อนอันดับแรก
อ่าแล้วพอพอมาเจอเรียกง่ายๆว่าเจอเก่งแล้วกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
เขาก็เป็นคนแนะนำพี่เอานี่ซีเอานั่นซีเอานั่นซีขายว่างั้นเถอะ
คือขายว่างั้นเถอะ
รักพี่ไม่
แล้วแล้ว
<laughs> รักรักอ๋อเขาไม่เขา
ได้ขายรักพี่
อ่า
เรียกว่าแบ่งปันนี
อืมแนะนำสิ่งดีๆให้
แล้วแล้ว แล้วเรา
่
พี่
ถือว่าเราเรามาคนแรกกับมดดำเลยเพราะว่าของเราคือหาถูกที่สุดก่อน
เออ ครับ
ด้วยความที่เราเราเราจะเป็นสะสมกับใช้นึกออกไหมแล้วเราไม่ได้คิดจะขายฉะนั้นของเราจะเหมือนกับ
อ๋อ เออเออครับครับ
เราได้ได้เต่าก่อนเต่า
นะ
เออเออ
เต่าเต่าเต่าหินเล็กๆท่านท่านจะถูกสุดในราคาณตอนนั้น
อืมอืม
ร้านหนูขายถูก
จ้า
เอาแล้วมีโฆษณาแล้วอันนี้จริงๆนะนี่แสดงว่าวันนี้ผมผมเจอหัวกะทิทั้งนั้นเลย
สลับกัน
อืม
เออ
จนจนตอนเนี้ยด้วยความที่เช่าเต่าเล็กก่อนเพราะเต่าเล็กเนี่ยสมัยก่อนถูกสุด
ครับ
จะไม่มีเต่าบูชาเลยนะเพราะซื้อเต่าเล็กสิบตัวจะได้เต่าบูชาตัวหนึ่ง
อืม อืม อืม
คือเราก็ตัดเต่าบูชาออกกันเลยแล้วแล้วเก็บแต่เต่าเล็กเอาเอาเต่า
<laughs> เอาที่เราไหวเอาที่เราไหวก่อนห้อยก็สะดวก
ตอนนี้ ตอนนี้เต่าเล็กไปไปมาเป็นร้อยอ่ะที่มีอยู่
อืม
อืม
เอออ๋อเหรอครับ
แล้วก็เริ่มจาก
อืม
หูเยอะนะ
เต่า เริ่มจากเต่า
ลุงลังแล้วล่ะผมว่า
แล้วแล้วก็เป็นจระเข้ก่อน
น่าสงสาร
<laughs> แล้วก็เป็นจระเข้
<laughs> เห็นไหม
แล้วพอเป็นจระเข้เสร็จถึงมาเก็บนกทีหลังเพราะเราจะสวน
อืม
อ่า
กับพี่มดดำเลยเพราะว่านกแพงสุด
อ๋อเริ่มจากเตาก่อนแล้วค่อยมาแล้วค่อยมา
ใช่เต่าแล้วก็จระเข้แล้วก็นกสาลิกา
ครับ
แต่ว่าณระหว่างนั้นเนี่ยได้เต่าเราก็จะสวดทั้งสามบท
ครับ
สวดทั้งเต่าสวดทั้งนกสาลิกาและจะจบที่จระเข้ก่อนออกจากบ้าน
อืมอืม อืม ครับครับ
อืม
บทละเจ็ดคาบอ่ะ
โอ้โห
แล้วก็
พี่พี่ทันซื้อเต่าหลักร้อยหนูป่ะหนูขายตั้งแต่ตัวละสองร้อยห้าสิบนะ
ฉันโดนเธออ่ะสาม
นี่ใจเย็น
เอาแล้วเอาแล้ว
พันตอนที่เขาขายเป็นพัน
<laughs> ใจเย็นอย่าเรียกคำว่าเดี๋ยวน้องแบ่ง
ไม่ชาตอนพูดงี้
น่าจะพอๆกันนะพี่รันก็คือ
เพราะว่าเพราะว่าเป็น
สองพันห้าสามพันประมาณนั้นเดี๋ยวนี้ประมาณ
เอางี้ด้วยความที่
อุ้ย
นั้น
อุ้ย
ประมาณนั้น
แบ่งปันเรา
แบ่งปัน
พี่มดดำก็แบ่งปันให้พี่
แบ่งปัน
เออ
มดดำ
ไม่ต้องพูด
ใช่
เหมือนกัน
เรามี
ด้วยความ
เออใช่
วาสนาตรงกันแล้ว
อืมตรง
ด้วยความ
ก็แบ่งปัน
กัน
ที่เราเป็นอาร์ตมั้งคือเราพอใจราคารับได้เราจบ
ครับ อืมอืมอืม
แล้วเราก็จะไม่สนว่าโลกภายนอกคืออาจจะนิสัยคนเรียนอาร์ตอ่ะ
ครับครับครับตีดตีดหน่อยเออเท่าไหร่ก็สู้
คือ พอใจ ราคาฉันรับได้ฉันไม่ได้อะไรมากมายโอเคฉันจบ
เออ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 
นะครับแล้วเราก็อยู่อยู่แล้วก็ประเด็นคือทุกครั้งที่ได้ท่านมา
ครับ
มันจะมีงานตามมาเสมอ
อ๋อ อืมอืม
โอ้ไม่งั้นจะเอาเงินที่ไหนมาเช่าทำงานแล้วก็เช่าเต่าหมดนี่ก็ตายนะครับ
แล้วสรุปสรุปแล้วสุดท้ายแล้วณณวันนี้พี่จะห้อยอะไรบ่อยที่สุดเอางี้ก็คงสลับแหละ
ณวันนี้ แล้วเอาแล้วคือคือเราเราแล้วแต่งาน
ครับ
ถ้าถ้าไปเจรจาเราก็จะเอา
สาริกาอ่าอ่า
สาลิกาอ่าแต่ถ้าสมมติทั่วไปเราก็จะห้อยเต่าแต่ว่าเต่าตัวนี้จะเป็นทั้งเมตตาแล้วก็
อ่า แต่ถ้าวันไหนจะไปลุยกับพี่มดดำต่อยกันก็เอาจระเข้
ป้องกัน อุ้ยผม ดูกล้ามเขาก่อนดูกล้ามเขาก่อนครับดูกล้าม
<laughs> ดูนะ
เออของพี่รันเขาจะมีเปลี่ยนฮะ
เขาก่อนไม่ ใช่
เออเออ
จะจะไม่เหมือนพี่ของพี่เนี่ยพี่ก็ใช่
เอาพี่นี่เต่าเลย
ใช่
แล้ววันไหนอยากจะไปแอคหน่อยก็อ่า
สา
จะ
สาลิกา
ริกาอ๋อ
เพิ่มไปอีก
แต่
อ๋อ
ตัวหนึ่งแต่ว่าของพี่จะติดคอเลยใช่
แต่ว่า ใช่แต่ถ้าเดินทาง
อืมอืม
อืม
เราจะเป็นจระเข้รุ่นแรกเสมอ
อืม
อืม
ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ
อ๋อเหรอครับ
อืม
ปก
ไปหมด
อืม
คุ้มครองป้องกันชัดเจนมากๆเออครับ
ใช่แล้วก็แล้วก็ห้อยเต่าลอยใต้ลงมาก็จะเตรียมไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนมากแต่ถ้าถ้าเดินทางต่างประเทศเนี่ย
ครับ
สาลิกาเก็บก่อนเลย
กลัวหาย
อ๋อเหรอ
อืม
<laughs> กลัวหายกลัวหายไปไง
เหรอเหรอ
แล้วเราก็คือเราจะสลับคือเราเรา
อ๋อ
เราสลับอะเราสลับใช้แต่ว่าโดยหลักๆจะเป็นอัน
อืมนี่ผมก็
แต่
นี้
บังเอิญมากเลยนะองค์นี้ได้มา
เต่าอ่ะเต่าเต่าอ่ะมีคนใช้มีประสบการณ์เยอะสุดแล้วก็
ใช่
อืมจะเล่ากันคือเพราะเขามีจำนวนเยอะด้วยมั้ง
อืม ผมก็อยากได้นะ
ใช่ไม่ใช้ดีดี
อืม คือยังไงเนี่ย คือไซส์บูชานี่ก็ยังไงก็ก็ควรจะมีใช่ไหม
คนเอางี้เขาบอกว่าตอนตอนเล่นแรกๆเราก็ไม่รู้
ต้องมี
ครับ
หรอกขอให้เป็นเต่าเอาพอวันหนึ่งก่อนนะพอวันหนึ่งเริ่มเช่า
ครับ
นกได้ละ
เยอะๆ อืม
ครับ
แล้วแล้วอ่ะ อึบอึบอึบหน่อยแล้วก็เต่าบูชาอ่า
แล้วก็ อัปเกรดว่างั้นอัปเกรดอัปเกรด
อืม
แล้วพอตอนจะเช่าเต่าบูชาก็นั่งนึกแบบโหเช่าตัวเล็กได้สิบตัวแน่แต่พออ่ะตาม
อืม
อืม
วาระแล้วกันท่านแล้วก็เราก็เลยเริ่มเต่าบูชาทีละขยับขยับ
อื ม
แต่เชื่อพี่ฮะถ้าเกิดยังรักในหลวงพ่อสนิทเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยยังไงที่จบ
อืมจะหลงเสน่ห์
ก็ตกที่เต่า
ที่เต่าบูชา
ใช่
ใช่
เหรอครับ
หลงเสน่ห์
มัน
อ๋อ
หลวง
มันเป็น
เหรอ
สนิท
อะไรที่ที่เราเห็นแล้วเรามีความสุขนะฮะท่านยิ้มให้เราเรายิ้มให้ท่าน
ผม เขาบอกว่าเล่นน้ำด้วยจริง
เฮ้ย
ก็
หรือเปล่า
เอางี้ลุง
จริง
มีบางคนที่มีประสบการณ์ใช่
ลุงลุงหน้าลุงลุงบ้านข้างๆกัน
ครับ
เราก็ได้เต่าหลวงพ่อสนิทยี่สิบสี่นิ้วมาคู่หนึ่ง
โอ้โหยี่สิบสี่นิ้ว
แล้วเราก็โอ้ยนะ
อืม
สุดสุด
ตอนตอนมานี่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่านั้นด้วยนะขอนะท่านถ้าจะไปไปดูก่อนแล้วก็บอกว่าซึ่งบอกน้องเขาไปแล้วว่าอาจจะยังไม่เช่าขอดูก่อน
อืม ครับ
พอกลับมาเสร็จก็บอกท่านถ้าจะอยู่ด้วยกันขอเงินเช่านี่นะเชื่อไหมกลับมาไม่ถึงอาทิตย์อะเอาเงินสดมาวางปั้งเอากลับบ้าน
อืม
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 คู่หนึ่ง
แพงไหมครับจบไปเท่าไหร่อ๋อเขาต้องเป็นคู่ด้วยเหรอครับเป็นคู่ด้วย
<laughs> เขาเขาขายเป็นคู่ไงครับเราก็เลยต้องเอา
อ๋อหมายถึงตัวผู้ตัวเมีย
ไม่ไม่ใช่
ไม่หรอกเขามีสองตัว
อ๋อเขามีสองตัว
เขาอยู่เขาเขาเขา
เขาร้อนตังค์
ประมาณว่าประมาณว่าอย่างนี้
ร้อน
อืม
เขาต้องการใช้
ไปไปแล้วไปแล้วไปให้หมด
แหม เขาร้อนจัง
บางบางทีมัน
เดี๋ยวเจ้าของก็ได้ยิน
เขาเรียกอะไรไปแล้วไปให้หมดบางทีมันอยู่แล้วมัน
อ่า
อ่าอ่าอ่านึกออกครับ
คาใจเราเข้าใจนะบางทีสมมติไปแล้วค้างอีกตัวอีกตัวหนึ่งล่ะนึกออก
เออเออ
ใช่ใช่เขาอยู่
ไหม แล้วแล้ว
อืม
คู่กันไง
พอไปไว้ที่บ้านอ่ะ แล้วเราก็วางเฉยๆผ่านไปไม่ถึงห้าวันนะลุงข้างบ้านมาเนี่ยเอาเต่ามาเลี้ยงเหรอเห็นเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ในบ้านเรา
ครับ อืม เหรอ
อืม
นั่งแบบ ก็มีเต่าหินวางอยู่คู่เดียว
อ๋อ
อืม
แล้วเขาก็จะบอกเนี่ยจะทักหลายหนแล้วนะ
อันนี้
เอ้ยเขามีประสบการณ์นะ
ใช่
เอ่อคนที่เอาไปใช้อะเขา
ใช่
อืม
บ้านเขาอะก็เคยถามพี่รันว่าเต่าจริงๆร้องได้ป่ะใช่ไหม
ใช่เหรอ
เออเขาได้เขาเอาเข้าบ้านอะเขาได้ยินเสียงเต่าร้องตอนแรกก็ยังคิดอืมแต่ก็จริงเพราะมีคน
อืม เต่าจะร้องยังไง
เขาได้ยินเสียงเขา
อืดอืดเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ก็ไม่ได้ถาม
ไม่ไม่เขาจะเขาจะมีเสียงแต่
อ๋อเหรอครับ
รายละเอียดขนาดนั้น
ว่าที่ที่บ้านผมเลี้ยงสุคาต้า
อืม
พอเอาหลวงพ่อสนิทไปอยู่ที่บ้านด้วย
อ่า ครับ
เขาบอก ถ้าเกิดเขาอะไรนะ เหมือนเขาต้องเก็บไข่อ่ะอันนี้ก็ปล่อยให้เดิน
เออ
อืม
วันดีคืนดีลูกเต่าก็เกิดคือเกิดมาหลายครอกก็มากเลยนะแล้วเขาบอกยากมากนะที่จะเกิดแล้วตามธรรมชาติที่ไม่ได้ไปลืมไข่มันแล้วไปฟักเองไปฟักเครื่องอ่ะ
เหรอ ครับ อ๋อไปทำเป็นเรื่องเป็นราวเป็น่ฟาร์มอะไรอย่างงี้
ใช อันนี้คือคือขึ้นมาแบบ เราก็นั่งแบบอืมพาอ่ะอยู่ด้วยกันออกมาทีก็ถูกลอตเตอรี่ทีออกมาทีก็ถูกลอตเตอรี่ที
อ๋อ อืม เหรอครับ อ๋อ
เราเห็นกัน
นี่ก็เป็นประสบการณ์เนาะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะค่อยมาเจาะในเรื่องของประสบการณ์ของแต่ละท่านแต่จริงๆเราก็เริ่มแตะไปบ้างแล้วล่ะนะ
ครับ
เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวก็มาเข้าในเรื่องของประสบการณ์แล้วก็แน่นอนที่เพื่อนๆอยากจะทราบ ว่าวิธีการดูแต่มันก็ได้ได้พอประมาณแหละเนาะแล้วเพราะว่า อย่างว่านะครับก็อย่างที่บอกว่า <laughs> ถ้าเราบอกหมดก็นะ
แล้วก็จะไม่มี
ของของของเสมือนก็จะออกมาพึบพับ
อืม
ได้
อยู่ดีนะครับแต่ว่าก็จะจะบอกเพื่อนๆในวิธีการดูคร่าวๆเดี๋ยวจะมาแตะในเรื่องของประสบการณ์ของแต่ละท่านก่อนว่ามีประสบการณ์กับรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับก็แน่นอนเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ
อืม